สวัสดีครับ สวัสดียามเที่ยงวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับ มือหนึ่งปะทะมือสองอีกหนึ่งวันครับวันนี้ที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์ครับวันนี้ก็เป็นเตรียมชุดมอบชุด4x4ครับแล้วก็อีกหลากหลายชุดหลากหลายโปรโมชั่นนะครับวันนี้อัปเดตวันนี้ 19 กุมภาพันธ์บรรยากาศยามเที่ยงที่อุบลราชธานีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมผ่านช่องทางต่างๆทางด้านของช่องทางที่ Facebook Live ทางเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube อุบลมิวสิคซาวด์ สตูดิโอครับวันนี้โอ้โหนะครับวันนี้ปะทะหนักครับมือหนึ่งปะทะมือสองเดี๋ยวฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะผ่านไลฟ์สดของทุกช่องทางของทางร้านนะครับขอบคุณท่านที่สั่งจองอุปกรณ์เครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆนะวันนี้ก็ทยอยประกอบนะครับติดฟิลเตอร์สดๆนะวันนี้แผ่นดินไหวปะทะเทอร์โบนะครับ วันนี้ 8x8 แล้วก็ 4x4 นะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่สั่งจองเข้ามาตอนนี้ก็ประมาณกับเที่ยง ครับนี่ประกอบอุปกรณ์เสร็จบางท่านก็สั่งตู้ sub bass พร้อมกับดอกบางท่านตู้ sub bass พร้อมกับ amp หนึ่งครับก็มีชุด 4x4 ให้ได้ชมกัน ขอบคุณท่านที่สั่งจองอุปกรณ์ต่างๆนะครับ 0856313001 นี่ครับซีรีส์ใหม่ล่าสุดของทางร้านครับกับดอกที่ดีนะครับ น้องใหม่ล่าสุดเนี่ย นี่ครับ กำลังเตรียมประกอบให้ลูกค้าได้เลือกชมกันตู้พร้อมดอกพร้อมฟิลเตอร์ 3,290 บาทโปรโมชั่นนี้ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ 28 นี้วันสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อที่จะสั่งเครื่องเสียงสำหรับชุดตู้ TD1 นะครับกับโปรโมชั่นพิเศษ 3,290 บาทเท่านั้นแถมฟิลเตอร์ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานหูจับเหล็กลูกยางกันกิ้งเพจหลบฝนสีระเบิดไม่อัด 20 มิลสีโจตันขนาดแท้ตัวนี้ฮะขอบคุณท่านที่สั่งจองเข้ามา นี่ก็คอลัมน์ครับ นี่ครับนี่คอลัมน์เนี่ยครับ นี่ครับคอลัมน์ตัวนี้เป็นคอลัมน์โชว์ ให้ลูกค้าได้ดูกันครับตัวนี้ เดี๋ยวในสต็อกนะครับในสต็อกมีเยอะสต็อก 0856313001 ครับบรรยากาศวันนี้ 19 กุมภาพันธ์ ครับเป็นชุด 4x4 ครับชุดตู้ที่ดีหนึ่งอย่างเงี้ยนี่ที่ดีหนึ่ง นี่ครับแล้วก็เจ้ามาตินนะครับนี่แล้วก็มีมาติน นี่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับสนใจเครื่องเสียงก็มาดูมาชมได้ที่ร้านด้านในก็มีหลากหลายชุดนะครับนี่เร่งทุกแผนกครับวันนี้ ให้ชมกันมิกเซอร์อย่างนี้ตัวใหญ่ครับหลากหลายนี่ครับ ที่หนึ่งขายดีครับออเดอร์6ก็ยังขายดีนะครับ2,290 บาทตู้พร้อมดอกครับออเดอร์6 15 นิ้ว นี่นะครับ ดูครับชุดแขนโรงงาน สีระเบิดตัวนี้ครับ วันนี้จะมีไลฟ์สดนะครับฝากติดตามด้วยกันแล้วกันน่าจะช่วงบ่ายๆนะครับขอบคุณท่านที่สั่งจองเข้ามานะครับอุปกรณ์เครื่องเสียงแผ่นดินไหวอย่างนี้นะครับนี่ครับ 2,590 บาทไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดนะครับ ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นของทางร้านด้วยกันแล้วกันนะสั่งจองอุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์เครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆก็มาดูมาชมได้มาติน 1,999 บาทตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับไม่อัด 20 มิล ไม่อัดแท้เบ้าเสียบ นี่ครับดูเนื้อสีครับที่เราใช้ครับ ไม่ต้องประหยัดครับพ่นสีที่นี่คืออัดเต็มเต็มแม็ก <laughs> นี่ครับ อุปกรณ์ตัวนี้เฟรมแขวนครับตัวนี้เตรียมลูกค้าส่วนมากก็สั่ง4x4ก็จะสั่งเฟรมแขวน2ตัวอย่างนี้เฟรมแขวนเหล็กครับตัวนี้สั่ง2ตัว บรรยากาศยามเที่ยงวันนี้19ครับอัปเดตทุกวันครับเพิ่งมาจากเชียงใหม่เมื่อถึงเมื่อเช้านี้ครับ มาถึง เมื่อเช้าออกจากเชียงใหม่ก็ประมาณ7 โมงมาถึงอุบลก็8 โมงเช้าพอดีครับประมาณ1 ชั่วโมง8:20ประมาณ1 ชั่วโมง15 นาทีนะครับ ก็ใช้เวลาบินอยู่ประมาณ1 ชั่วโมง 15 นาทีขอบคุณพี่น้องทางเชียงใหม่แล้วก็พี่น้องทางลำพูนแล้วก็พี่น้อง ทุกจังหวัดนะครับที่ให้การสนับสนุนสินค้ามือหนึ่งชุดประชารัฐชุดเครื่องเสียงชุมชนของทางร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีนะครับขอบคุณท่านที่ให้ความเมตตาสินค้าจากทางร้านว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะครับขอบคุณท่านที่สั่งจองเข้ามานะครับ นี่บรรยากาศก็ดูบรรยากาศประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ต่างๆ rack แผ่นดินไหว sub bass เทอร์โบ18 นิ้วนะครับเทอร์โบ18 นิ้วดูเทอร์โบ18 นิ้วนะครับ นี่เทอร์โบ18 นิ้วขอเป็นตะแกรงเหล็กสีระเบิดไม่อัดแท้ตัวนี้ตราภูเขาราคาที่ 2,550 บาทนะครับตัวนี้ไม่อัด 20 มิลนี่ครับนี่ sub bass เทอร์โบ18 นิ้วตู้เปล่านะครับแผ่นดินไหวก็ 2,590 บาทนะครับ อุปกรณ์ rack ตู้มาตินตู้เจบินก็มาชมได้ที่ร้านตอนนี้อยู่ที่โซน 3 นะครับ โซน 3 ก็เป็นสินค้าใหม่งาน packing ทุกอย่างโซน 2 ก็เป็นสินค้ามือ 2 แล้วก็สินค้ามือ 1นะครับโซน 3 ก็เป็นร้านอาหารโซน 4 ก็เป็นโซน 4เป็นร้านอาหารกาแฟดี coffee shop นะครับนี่โซน 3นี่ขอบคุณท่านที่สั่งจองเข้ามานะครับอ่ะ run กันต่อครับอุปกรณ์ต่างๆชุดเครื่องเสียงวันนี้ 19 กุมภาพันธ์ยามเที่ยงที่อุบลราชธานีนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ